การกระชับฉับไวเข้าถึงทุกพื้นที่สื่อรัฐเจาะข่าวเด็ดที่ YouTube Facebook และเพจสื่อรัฐเจาะข่าวเด็ดออนไลน์
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับมาชมข่าวกับคุณประวัตินิธิเตชะยุสกุลผู้สื่อข่าวประจำจังหวัดอำนาจเจริญครับจะพาท่านผู้ชมมาที่องค์การบริหารส่วนตำบลไม้กลอนตำบลไม้กลอนอำเภอพนาจังหวัดอำนาจเจริญได้เปิดศูนย์ฟื้นฟูสุขภาพสุขใจใกล้บ้านในชุมชนครับโดยมีนายบุญชูจารุจิตรองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดอำนาจเจริญได้เดินทางมาเป็นประธานได้พบปะกับพี่น้องประชาชนในชุมชนอีกด้วยแต่ พร้อมด้วยนายฤทธิไกร สายสุดนายอำเภอพนาก็ได้มาร่วมเปิดศูนย์และดังได้พบปะกับพี่น้องประชาชนประชาชนก็ชื่นอกชื่นใจครับและนายบุญมีมัฐากำนันตำบล ไม้กลอนก็ได้มาร่วมครับกำนันผู้ใหญ่บ้านในชุมชนนี่ครับก็มีเจ้าหน้าที่ที่คอยดูแลครับศูนย์นี่ครับก็มาฟังครับเป็นบางช่วงบางตอนครับ
ใจใกล้บ้าน องค์การบริหารส่วนตำบลไม้กร ขอกราบขอบพระคุณท่านเป็นอย่างสูงที่ให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีกิจกรรมในวันนี้ องค์การบริหารส่วนตำบลไม้กร ได้กำหนดจัดโครงการเปิดศูนย์ดูแลช่วยเหลือ และฟื้นฟูสมรรถภาพ ของศูนย์ฟื้นฟูสุขใจใกล้ใกล้บ้านองค์การบริหารส่วนตำบลไม้กรขึ้น ในวันที่ สาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ ศูนย์ฟื้นฟูสุขภาพสุขใจใกล้บ้านองค์
ในตำบลไม้กร ตลอดจนผู้มีส่วนเกี่ยวข้อง ซึ่งกิจกรรมนี้ในวันนี้จะเป็นการเปิด ศูนย์ฟื้นฟูสุขภาพ สุขใจใกล้บ้านองค์การบริหารส่วน ตำบลไม้กรและได้เล็งเห็นความสำคัญในการจัดการบริการช่วยเหลือ และฟื้นฟูสมรรถภาพและการผู้ป่วยในระยะฟื้นฟู และผู้ที่จำเป็นจะต้องได้รับการฟื้นฟูสมรรถภาพ และผู้ว่า
จากนั้นก็ได้ร่วมกันเปิดแพรขับคุมป้ายเปิดป้ายครับศูนย์ฟื้นฟูสุขภาพสุขใจใกล้บ้านและก็ได้เข้าชมในห้องเออครับบำบัดก็จะมีอุปกรณ์การช่วยเหลือเอ่อครับในร่างกายสุขภาพแล้วก็มีเออครับอุปกรณ์ที่จะบำบัดและก็ช่วยเหลือในเบื้องต้นนี่ครับก็จะมีเจ้าหน้าที่อ่าที่ได้ได้รับการฝึกอบรมมาเป็นอย่างดีได้ให้ความช่วยเหลือดูแล ผู้ป่วยศูนย์ ฟื้นฟูสุขภาพสุขใจใกล้บ้านนี่ครับก็จะมีเจ้าหน้าที่นี่ครับคอยดูแลแล้วก็ชำนาญ การครับก็ได้พบปะกับพี่น้องประชาชนจากนั้นก็ได้มอบสิ่งของให้กับผู้พิการที่มาร่วมครับ ได้มอบสิ่งของเพื่อเป็นขวัญกำลังใจนี่ครับตามมาร่วมเปิดศูนย์ในครั้งนี้สื่อมวลชนหลาย สำนักก็ได้มาร่วมครับ ทำข่าวเนื่องจากว่าเป็นกิจกรรมที่ดีครับ
ก็ วันนี้ก็นับถือว่าเป็นมิติที่ดีนะครับที่องค์การบริหารส่วนจังหวัดอำนาจเจริญร่วมกับ อบตไม้กรอำเภอพนา โดยมีท่านนายอำเภอมามาวันนี้ที่ร่วมเปิดศูนย์ เป็นหนึ่งในโครงการที่ของอบจที่จะ มา ให้พี่น้องได้เข้าเข้าถึงในการฟื้นฟูสุขภาพนะครับ ร่วมกับพี่น้องทุกตำบลในจังหวัดอำนาจเจริญนะครับโดยวันนี้เรามาที่ตำบลไม้กรเป็นตำบลแรกนะครับศูนย์ตัวนี้จะเป็นศูนย์กายอุปกรณ์ที่จะใช้ นะครับให้ระยะการฟื้นฟูของพี่น้องที่ เรื่องสมรรถภาพยัง เข้าสู่วัยในการเสื่อมโทรมแล้ว ศูนย์ตัวนี้จะเป็นศูนย์นะครับตอนนี้อบจอำนาจเจริญของเรา กำลังทำโครงการ โครงการกายอุปกรณ์นะครับโดยความร่วมมือระหว่างองค์การบริหารส่วนจังหวัดอำนาจเจริญกับวิทยาลัยเทคนิคนะครับนั่นหมายถึงว่า อุปกรณ์ฟื้นฟูทั้งหมดนะครับของจังหวัดอำนาจเจริญนะครับเมื่อและเมื่อชำรุดแล้วนะครับ ก็ อบตไม้กรจะเป็นศูนย์ พัก พักอุปกรณ์แล้วก็ส่งต่อไปที่วิทยาลัยเทคนิคซึ่งเราทำความร่วมมือกันระหว่างองค์การบริหารส่วนจังหวัดอำนาจเจริญเพื่อจะซ่อมแซมบำรุง กายอุปกรณ์นี้ให้ให้ให้สามารถสามารถใช้ได้
ครับท่านก็เป็นคล้ายๆว่าครับศูนย์ทุกศูนย์ก็จะเป็นเครือข่ายขององค์การบริหารส่วนจังหวัดอำนาจเจริญใช่ไหมครับ
ใช่ถูกต้องครับ
ครับท่านนายกครับเป็นยังไงครับวันนี้ประทับใจยังไงที่ท่าน ได้เปิด ศูนย์แห่งนี้ครับ
ครับก็มีความประทับใจนะครับคือได้ศูนย์ที่จะมาให้การบริการแก่พี่น้องประชาชนในพื้นที่ ตำบลแม่กรของเรานะครับที่ผู้ป่วยในระยะพึ่งพิงนะครับที่ต้องการช่วยเหลือ การดูแลแล้วก็เรามีศูนย์มีอุปกรณ์ช่วยเหลือพี่น้องในการออกกำลังกายหรือ แก้ไขปัญหาต่อไปพี่น้องจะไม่เป็นคนพิการแล้วนะครับครับ
ครับมาฟังอีกท่านหนึ่งครับพ่อเมืองพนาครับท่านท่านนายอำเภอครับเป็นยังไงครับวันนี้มาร่วมครับไป
ครับต้องขอบคุณทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดอำนาจเจริญนะครับและก็ทางองค์การบริหารส่วนตำบลไม้กลอนนะครับรวมทั้งหน่วยงานทางสาธารณสุขนะครับที่ได้ให้ความสำคัญนะครับกับการดูแลคุณภาพชีวิตของพี่น้องประชาชนโดยเฉพาะอย่างยิ่งพี่น้องประชาชนที่อยู่ในภาวะที่ที่พึ่ง ที่ต้องพึ่งพิงนะครับแล้วก็ อาจจะ ไม่มีลูกหลานนะครับอยู่ด้วยก็จะได้อาศัยศูนย์แห่งนี้นะครับ นอกจากจะมาดูแลในเรื่องของการพัฒนาสมรรถภาพทางร่างกายแล้วนะครับ ก็ยังจะเป็นที่พบปะกันนะครับ เพื่อที่จะดูแลในเรื่องของคุณภาพจิตใจด้วยครับ
ครับอีกท่านหนึ่งครับท่านกำนันตำบลไม้กอนเป็นยังไงครับท่านกำนันบุญมี
ครับผมก็อันดับแรกต้องขอบคุณทุกภาคส่วนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นองค์การบริหารส่วนจังหวัด และก็อบตไม้ก่อนนะครับ ที่มีความห่วงใยในเรื่องของดูแลสุขภาพ พี่น้องในพื้นที่นะครับ เป็นการดูแลซึ่งกันและกันนะครับ ไม่ไม่ได้ปล่อยให้หลังจากที่เข้าทำการรักษาที่โรงพยาบาลแล้วนะครับ ก็มีหน่วยงานที่จะดูแลอีกท่านหนึ่งก่อนที่จะ มีสุขภาพจิตสุขภาพกาย
เพื่อนเพื่อนกันตั้ง บ่เห็นเส้นตกไปเขาบังเอิญเจอเขาเราสองเอิญหัวใจสะเทือน ตอนละห้องทำทำทำน้องตอนละห้องทำทำทำเป็นคนละกันน้องจึงมันจึงมันตา ว่า เดินว่าที่โลกมัน